เราก็เดินกันมานะคะ เดินกันมาที่ร้านนี้
เมนูก็ทำสวยเนาะ
เมนูเหมือนไปญี่ปุ่นจริงๆ
อันนี้สวยว่ะ
เมนูเหมือนเราอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยก็ มาลองกินดู หลังจากที่
อ๋อโยสุโยสุเว้ยตัวเอง
ยูสุไม่เอาเปรี้ยว ส้มไงส้มยูสุ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะ work หรือเปล่า
โทรหาแม่ก่อนแม่จะกินอะไรเปล่า
จะ work ไหม
แม่ก็จะเอากล้วยทอดแน่เลยว่ะ
เออถามแม่ดูว่าจะเอาอะไรพารากอนหรือเปล่า ร้านนี้ก็ คือนั่งแบบโดดๆเดี่ยวๆตรงนี้เลย มาลองดูความแปลกใหม่ อร่อยเปล่าไม่รู้ แต่เมนูแล้วดูเหมือนไปญี่ปุ่น ก็เลยเข้ามาลอง เนาะ ก็ได้ เดี๋ยวขอเขา
กะเพราก็ น้ำแบบอะไรไหม หน้าตาสวยไม่แพ้มาโกโรอ่ะ
เป็นไงคะ น้ำราดโอเคไหมคะ โอเคป่ะ ฮะ
ผิดทางนี่หว่า
<laughs> ใช่ โอเคป่ะ เป็นไงอันนี้เป็น yellow หรือว่า blue
น่าจะเป็นไม่ใช่น่าจะเป็นปลาทางไอ้นี่ว่ะ มาดีฟ
มีอูนิด้วยนิดนึง ก็สมราคาแหละ พอได้ไหมคะ นะคะ ในการตั้งกล้องถ่าย ที่แบบ นี้นะคะจะดืด เอาแล้วมาทางไหนวะทางนี้ ไม่ต้องจิ้มซอสหรอเนี่ย
เหมือนอยู่ญี่ปุ่น ต่อ คำต่อไป หาย เคยมีใบเก่าอยู่ นี่ย้ายอยู่